การเกิดเป็นของยาก การเกิดมนุษย์เป็นของยาก แม้แต่พยับแดด ที่ยิบยับยับยิบยับอยู่ตามทางถนนที่เรามองมองไป หรือที่ไกลๆสุดหูลูกตา ที่มองไปไกลๆสุดลูกหูลูกตา เรียกว่าพยับแดดยิบยิบยับยับก็มีความปรารถนา ที่อยากจะเกิดมาเป็นมนุษย์นะ นั่นแหละหมายถึงดวงวิญญาณนะ หมายถึงดวงจิตดวงวิญญาณ ต้องการจะเกิดเป็นคนนะ แต่ ยังเกิดไม่ได้ เพราะยังไม่ถึงคิว เพราะยังไม่ถึงคิวเหมือนเราเราท่านท่านทั้งหลาย เรียกว่าการเกิดเป็นของยากเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นของยากพบพระพุทธศาสนาก็เป็นของยาก แล้วพบได้ให้ความศรัทธาเลื่อมใส เต็มหัวหัวใจนี่เรียกว่าเป็นพุทโธพุทธัมโมสังโฆเป็นพุทธมามากะอย่างเรานี่ก็เป็นของยากเป็นการที่สั่งสมบุญบารมีมาแล้วทั้งนั้นนะ ถึงได้อัตภาพที่เพียบพร้อมหมดทุกอย่าง เนี่ยเป็นมนุษย์เรา พร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างละนี่เรียกว่าเป็นของยาก แล้วว่าก้อนกายของเรา ได้มาจากก้อนบุญก้อนกุศล เป็นก้อนศีลก้อนธรรม ก้อนทานก้อนศีลก้อนภาวนา ถึงได้มาเป็นอัตภาพเป็นคนอย่างเรานี่ละ เรียกว่าได้กำไรมาจากภพชาติที่ก่อนๆมาแล้วล่ะเรียกว่าบุพเพจกตาบุญญาตา การสั่งสมบุญไว้แต่ปางบัน ที่ได้มาพบมาเจอสิ่งดีงามทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ได้มารู้มาเห็นอะไรหลายๆอย่างแล้วได้มีโอกาสได้มาเลื่อมใสศรัทธา ศาสนาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นแนวทางแห่งการชำระจิตใจให้สูงขึ้นยิ่งกว่านี้นะ เป็นของยากยิ่งไปอีก นี่เรียกว่าเรียกว่าก้อนศีลก้อนธรรม ก้อนบุญก้อนกุศลที่ได้สร้างมานี้แล้วจากนี้ต่อไปก็ต้องอาศัยก้อนนี้ละเป็นตัวสร้าง บุญกุศลต่อไปให้เป็นก้อนบุญก้อนบุญเป็นมหาบุญมหากุศลต่อไป จนกระทั่งว่ากำลังของหัวจิตหัวใจนี่มันมีพละกำลังมากแล้ว ถึงจะสามารถทะลุทะลวงอำนาจแห่งวัฏฏะวนได้วัฏฏะสงสารได้ ต้องอาศัยการสร้างบุญบารมีนี่แหละ เป็นต้นเหตุ เป็นเหตุแล้วมันก็เป็นเหตุมาแล้วทั้งนั้นทั้งนั้นนะ ถ้าไม่งั้นไม่ได้จะอาศัยโลกโลกก็เต็มไปด้วยอำนาจความทุกข์ยากลำบากทุกสิ่งทุกอย่าง คอยที่จะทับถมดวงจิตดวงใจคอยที่จะยื้อแย่งดวงจิตดวงใจนี่ออกจากหลักศีลหลักธรรมไปทั้งนั้นนะ ไม่ว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่าง บุคคลนั้นบุคคลนี้อดีตอนาคตจับเอาหัวใจนี้ไปกินหมดไปกินหมดทุกอย่าง แล้วตกอยู่ใต้ใต้อำนาจแห่งโลกสมมุติมาเท่าไหร่ จึงต้องอาศัยบุญบารมี ในการสร้าง เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้บ้างถ้าไม่หลุดไม่พ้น หมายถึงโลกสุคติสวรรค์เป็นที่พักผ่อนหลับนอนได้บางชั่วครู่ชั่วคราว <coughs> จากนั้นก็ท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวไปในขณะท่องเที่ยวไปนี่ละอำนาจของบุญในกลายเป็นเสบียงอาหารเลี้ยงดวงจิตดวงใจนี้ตลอดกับตลอดกัน อำนาจความทุกข์อำนาจความ โลภโกรธหลงตามอำนาจแห่งกิเลสที่มันแทรกแซงหัวจิตหัวใจมีแต่ตัวก่อร่างสร้างทุกข์เป็นเวรเป็นภัยแม้ไม่ตายมันก็ทุกข์ เล็กๆน้อยๆนี่เป็นเครื่องเศร้าหมองร้อยรัดดวงจิตดวงใจนี้ทั้งนั้นแหละเป็นข้อผูกมัดทุกสิ่งทุกอย่างอำนาจกิเลสมีจะผูกมัดแต่อำนาจของธรรมนี้เปิดออกแก้ไขเปิดออกแล้วค่อยจะเบาบางขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามลำดับลำดาไป <coughs> จึงต้องอาศัยหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าประทานเอาไว้ เนี่ยเรา ได้พบได้เห็นมาแล้วทั้งนั้นละเกิดมาก็เกิดมาทั้งนั้นละ มาพบอะไรล่ะความเกิดแก่เจ็บตายมาพบแต่น้ำตาของโลก เบื้องต้นเป็นอย่างนั้นน่ะนั่นน่ะมหาสมุทร มหาสมุทร มหาสมุทรทะเลหลวงมหาสมุทร ที่มันข้ามพ้นได้ยาก ถูกเหนี่ยวรั้งไว้หมดทุกสิ่งทุกอย่างทั้งฝากนู้นทั้งฝากนี้ ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นข้อผูกมัดไปหมดในหัวใจของเราถ้าไม่อาศัยธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้เป็นตัวแก้ไขแล้วล่ะ หัวใจนี้จะ <coughs> รับอิสรภาพไม่ได้เลย ต้องตกอยู่ใต้ เครื่องบังคับบัญชาทุกอย่างชาติความเกิดชราความแก่มรณะความตาย เนี่ยชาตินี้ เรามีความพูดให้มีความภาคภูมิใจไว้เถิดในการสั่งสมบรมคุณงามความดีและบุญบารมี ความ เห็นอกเห็นใจกันหวังดีต่อกันทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> ให้พออกพอใจในชาติปัจจุบันนี้แหละ พอเราความพอใจในอำนาจในการประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีแล้วล่ะ พอมองย้อนหลังไป แม้จะมองไปเบื้องหน้าก็ตามแต่กำลังสิ่งเหล่านี้ล่ะ <coughs> เป็นที่ผลักดันดวงจิตดวงใจเรามีความภาคภูมิใจอะไรๆที่เกิดขึ้นกับเรา ผิดถูกมากน้อยทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความอุตสาหะภาคเพียรความตั้งอกตั้งใจต่อการประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีต่อบุญต่อกุศลต่อก้อนบุญก้อนกุศลที่เกิดขึ้นในหัวจิตหัวใจของเราล่ะมองย้อนกลับไปเนี่ยมันภูมิใจ มันภูมิใจแม้จะลำบากขนาดไหนก็ตามใจด้วยความอุตสาหะในการตั้งจิตใน ประพฤติประพฤติปฏิบัติประกอบคุณงามความดีนี่แหละ มันภูมิใจ สิ่งเหล่านี้แหละมัน สามารถหล่อเลี้ยงดวงจิตดวงใจของเราไปได้นะอำนาจวัตถุ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสเงินทอง มันก็พึ่งอาศัยได้ชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นละแต่อำนาจของบุญ ของกุศลของความอิ่มอกอิ่มใจนี่นะมันไม่มีประมาณ มันยืดยาวกว่ากัน มันยืดกว่ากันแล้วมันยาวกว่ากันเรียกว่าติดดองหัวจิตหัวใจนี้ไปตลอดกับตลอดกัน ให้เราหมายมั่นต่อการสร้างบุญสร้างกุศลไป ในการประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีประกอบความภาคความเพียรแม้ที่สุดอย่าลืมภาวนา อย่าลืมภาวนาภาวนาอะไรภาวนาตาย อย่าลืมว่าเราต้องตาย ว่ามรณะมรณังเมภาวิสติ มรณะมรณังเมภามรณะแปลว่าตายเมแปลว่าตัวเราภาวิสติให้ภาวนามีสติภาวนาระลึกนึกเห็นสิ่งเหล่านี้ละนี่เรียกว่ามรณะมรณังเมภาวิสติไม่วันใดวันหนึ่งความตายต้องเป็นของเราแน่แท้ละแน่แท้ละพอพอพอคาดติดป้ายไว้ในหัวจิตหัวใจนี่ละมันชี้จุดลงไปละ เอาเวลาที่เหลือเราทำอะไรนี่นะเวลาที่เหลือจะทำอะไรจะสิ้นเปลืองตัวต่อโลกต่อสงสารต่อตาหูจมูกลิ้นกายใจต่อลูกต่อเต้าต่อวัตถุประเภทนั้นประเภทนี้เป็นเครื่อง เกือกกิ้งต่อหัวจิตหัวใจหลอกดวงจิตดวงใจนี้ให้ติดพันเอาแต่ของดีๆมาทั้งนั้นนะแต่พอแยกเป็นปฏิภาคออกจากคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วโลกทั้งหลาย เป็นเพียงแต่ของอาศัยชั่วคราวไปเท่านั้นนะอาศัยไปก็อาศัยแต่ทุกข์เป็นเป็นเครื่องยังไปหาประโยชน์ที่สุดไม่มีพอพิจารณาสิ่งเหล่านี้ในเห็นตามหลักตามธรรมโดยหลักภาวนาแล้วละโลกจะไม่มีความหมายในหัวใจเราพอโลกไม่มีความหมายในหัวใจเราละความคลี่คลายอำนาจแห่งความลุ่มความหลงต่อโลกต่อ สงสารราคะโทสะโมหะจะค่อยลดน้อยลงเป็นลำดับลำดานั่นน่ะนั่นน่ะทิฏฐานุปาทานนั่นท่านว่าอย่างนั้นนะเรียกว่า ความเห็นว่าสำคัญตัวจะค่อยลดน้อยลงนั่นเพราะอย่างนี้แหละพอพิจารณาตัวทิฏฐานุปาทานนี้เรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปละในการบวกกับการสร้างบุญบารมีได้นี่แหละ เรียกว่าการสร้างบุญบารมีก็ได้บวกการให้ทานรักษาศีลภาวนาจำกับพิจารณาสิ่งเหล่านี้ก็ไปเรื่อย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 ละ อำนาจความสำคัญตัวจะค่อยลดลงลดลงลดลง นั่นแหละเบื่อหน่ายต่อโลกไม่ปรารถนาที่จะกลับมาเกิดอีกมันก็มาเกิดเพราะอะไรล่ะมันเกิดมามันก็ทุกข์ชาติปิตุฆาชาติความเกิดเป็นทุกข์อยู่ในท้องแม่ตั้งกี่เดือนเก้าเดือนสิบเดือนมันตกนรกทั้งเป็นนะ ดวง ทั้งดวงจันทร์ดวงตะวันอะไรมันไม่เห็นกับเขาแหละแสงเดือนแสงตะวันน่ะ มันเป็นคุกมืดที่ขังอยู่ในนั้นน่ะ น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำคร่ำน้ำอะไรก็เต็มไปหมดนั่นน่ะพิจารณาดูเนี่ยแหละเรียกว่าหลักธรรมพิจารณาดูชาติความเกิดนอนคดคู้ถูกมัดอยู่ตรงนั้นน่ะในคุกนั้นน่ะ ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเก้าเดือนสิบเดือน อันนั้นเขาว่า ตกนรกทั้งเป็นเห็นไหมล่ะในชาติความเกิดท่านเทียบไว้ตรงนั้นน่ะ แม้แต่พวกมาเจอสิ่งไรพอเกิดขึ้นมาแล้วต้องสู้สาบึกบึนฝืนทนไป นะทรงอยู่ได้ด้วยความยุ่งยากและสับสนแม้ยุ่งขนาดไหนก็อยู่ได้ต้องอยู่ให้ได้อยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่อโลกเพื่อสงสารน่ะตามกระแสของโลกถ้าอยู่เพื่อธรรมแล้วมันเห็นภัยไปหมดทุกอย่าง เอาอยู่ได้อยู่ได้เพราะอะไรอัญญมัญญะพึ่งอาศัยในวัตถุสิ่งนั้นสิ่งนี้พอเจ็บก็บรรเทากันไป พอป่วยก็บรรเทากันไปหนาวก็ผ้ามาห่มหิวก็ยัดลงไปยัดลงไป ทั้งปากทั้งจมูกยัดลงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนกระทั่งมันดับความหิวนั้นได้นะ <coughs> พอหิวใหม่ก็ยัดลงไปใหม่นั่นเรียกว่าเครื่องบรรเทา พอ เหนียวเหนื่อยหน่ายสกปรกโสโครกเอาก็ชะล้างกันไปชะล้างกันไป ไม่กี่นาทีมันก็เหนื่อยหนักอีกแล้วนะนั่นนะสภาพร่างกาย มันเต็มไปด้วยอำนาจความทุกข์แต่ถ้าอยู่อย่างโลกแล้วก็อยู่เพลินไปเพลินตามโลกตามสงสารกันไปอัญญมัญญสันตติสืบกันไปสืบกันไปนะอัญญมัญญแปลว่าพึ่งอาศัยกันสันตติก็สืบต่อไปเรื่อยสืบต่อกันไปจนกระทั่งกลายเป็นวัฏฏะนั่นนะวัฏฏะสงสารเป็นอย่างนั้นนะเราก็กลายเป็นภาระให้เราได้รับผิดชอบยุ่งยากลำบากทุกสิ่งทุกอย่างกันไปเพราะเป็นภาระของใจที่ดูแลแม้ตัวเองก็ต้องดูแลอย่างนั้นนะตัวใครตัวมันเป็นอย่างนั้นหมด สัตว์ในโลกนี้เป็นอย่างนั้นหมด นี่เรียกว่าผู้ผู้ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารมันเกินกันไม่ได้สิ่งเหล่านี้นะแต่ถ้าอยู่ด้วยธรรมแล้วมองเห็นสิ่งเหล่านี้นะมันก็เป็นเหมือนกันนะก็ดูแลรักษากันไปเหมือนกันนะแต่หากมันมันสร้างความยุ่งยากให้เกิดขึ้นกับจิตกับใจมองพิจารณาและสลดสังเวชโถเราเกิดมาเพียงเท่านี้เหรอมีประโยชน์ที่ต้องได้มาเลี้ยงดูตัวเองอย่างนี้เหรอไม่ต้องต้องได้อยู่อย่างนี้ต้องได้เป็นอย่างนี้มันต้องอยู่ทนทุกข์กันไป ทนทุกข์กันไปยอมรับกันไปเรียกว่าอยู่ในสภาพที่จำยอมกันไปนี่ธรรมพออยู่ในภาพที่จำยอมกันไปโอ้ยจะหาอะไรมาใส่ให้เป็นภาระแก่ตัวล่ะคนนี้นะแม้ตัวเองก็เอาตัวไม่รอด ทั้งปากตาคอหูจมูกลิ้นกายใจมันเต็มอยู่ในหัวใจเนี่ยนะเป็นภาระไปหมดนั่นแหละพันเจจะลงกับคำพระพุทธเจ้ามาภาระให้เวปัญจขันธาขันธ์ทั้งหลายเป็นของหนักนั่นนะนั่นนะภาระหโรจะปุคโลบุคคลทั้งหลายมาแบกมาหามเอา ภาราดานังทุกขังโลเกพอมาแบกเอาแล้วเป็นทุกข์ในโลกเป็นทุกข์อย่างนี้นะอย่างที่เราเป็นประสบพบเจอกันมานี่นะตั้งแต่เบื้องเกิดเริ่มต้นขึ้นมาจนทั้งใกล้จะตายนี่นะมันได้รับความยุ่งยากสับสนต่อโลกต่อสงสารมาเท่าไหร่เท่าไหร่นะแล้วเราก็ไม่เบื่อไม่หน่ายไม่เบื่อไม่หน่ายเพราะอะไรเพราะเราไม่มีสติเราไม่มีปัญญาเราไม่มีสติไม่มีปัญญาเพราะอะไรเพราะเราไม่มีบุญเราไม่มีบุญมีบารมีคุณงามความดีที่มันให้ยิ่งยวดกว่านั้นไม่เกิดไม่มีขึ้นในเราแต่ความฉลาดรอบรู้แยบยลแยบคายต่อหน้ากิเลสทั้งหลายจึงไม่ผุดไม่เกิดไม่มีขึ้นในหัวใจของเราหมายถึงพุทโธตัวนั้นนะมันไม่เกิดไม่มีพอไม่เกิดไม่มีขึ้นแล้วล่ะโลกทั้งหลายมันก็แย่งหัวใจนี้ไปแย่งไปแย่งไปตาก็พอตาหูพอหูจมูกพอจมูกลิ้นพอลิ้นกายพอกายหัวใจนี้โดนเต็มที่ละเป็นตัวบอบช้ำที่สุดคือหัวใจนี่นะ นี่แหละโลกเป็นอย่างนั้นนะแสดงตัวมาอย่างนั้นนะแล้วเราแล้วพระพุทธเจ้าออกมายกเรื่องนี้ขึ้นมานะผู้ใดที่พอใจในการเกิดย่อมเกิดบ่อยๆนั่นนะนั่นนะมาลงตรงนี้นะเมื่อผู้ใดที่พอใจในการเกิดย่อมเกิดบ่อยๆนะมันเกิดมาก็เกิดมาก็มันเจออย่างเก่านี่แหละนั่นแหละอืม จอมวัฏจักรอยู่ตรงนั้นนะแล้วพระพุทธเจ้าจึงต้องมาบอกมาสอนเรา พอเห็นเนี่ยบุตรหลาน ลูกเต้าของพระองค์ท่านหมายถึงพุทธมามกะ ทั้งภิกษุสามเณรทั้งฆราวาสญาติโยม ภิกษุภิกษุณี เขาผู้ใดที่จะใคร่ในการประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีเหล่านี้จึงยกสิ่งเหล่านี้เข้ามาสอนนั่นนะภควะภควาจะเรียกว่าได้ชื่อว่าเป็นพระผู้มีพระภาคเป็นผู้จำแนกแจกธรรมก็ท่านแจกออกมาอย่างนี้ละไหนละตัวเราอยู่ไหนละ นั่นแหละรูปังอนัตตา เวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณอนัตตาพอลงอนัตตามันไม่มีตัวตนละหาใครไม่เจอละนั่นนะไม่เห็นอนัตตาก็เห็นมรณะมรณะเมเดี๋ยวตายไปแล้วมันต้องสูญสลายไปละรูปสมมติทุกทุกทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เตียวตัวที่จะมันจุดประกายให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตายได้ด้วยอำนาจความหลงของใจคือความปรารถนาในหัวใจนั้นมันเป็นไป ตัวตัวนี้แหละหลักฐานพยานอย่างชัดเจนนี่แหละจอมภพจอมวัฏจักรที่มันคลองหัวใจของเรามาอย่างช้านานทุกสิ่งทุกอย่างจึงต้องอาศัยการบ่มบำเพ็ญบุญบารมีคุณงามความดีให้มันมากหลายต่อบุญต่อกุศลพอได้มาจากก้อนบุญก้อนกุศลอัตภาพร่างกายที่นี่นะสืบนี้ต่อไปก็อาศัยก้อนบุญก้อนกุศลนี้สร้างบุญสร้างกุศลต่อไปสร้างคุณงามความดีต่อไปเพื่ออบรมสอนจิตสอนใจเป็นกำลังแก่จิตแก่ใจเป็นกำลังสำคัญ เพื่อที่จะคอย ได้รู้ได้เห็นตามสัจธรรมความจริงที่พระเจ้าประทานเอาไว้ ทุกสิ่งอย่างนะพอไปถึงจุดตรงนั้นนะอ๋อ ท่านพูดไว้อย่างนี้เองนะนั่นพอมาลงตรงนั้นนะโลกธาตุนี่เปิดลั่นโลกธาตุไปหมดทุกสิ่งอย่างนั้นนะมันวางลงได้นะอยู่ที่ไหนอยู่ได้ก็นี่นะโอ้อยู่ด้วยธรรมนี่นะจะให้เข้าไปติดอยู่ไม่ติดมองดูโลกเปรียบเสมือนกองขี้ มันรู้จักว่ามันขี้มันเหม็นขนาดไหนพวกมูดพวกพูดเหม็นขนาดไหนไม่อยากจะแตะอยากจะแตะอยากจะต้องนั่นเป็นอย่างเดียวกันนะวัตถุของโลกเป็นอย่างเดียวกันนะอย่างหลวงปู่ล่าบอกนะ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้ามาขากน้ำลายค่ายขี้โมกไว้ละ หมู่เฮาก็มาญาติกันกินกันว่า กินชีเสลดน้ำลายพระอรหันต์พระปัจเจกพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หมายถึงโลกทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ล่ะ เรียกว่าเป็นโลกเสลดโลกน้ำลาย ของท่านผู้รู้ทั้งหลายที่คายทิ้งไว้แล้วล่ะเราทั้งหลายก็มาแย่งกันกินแย่งกันกินด้วยอำนาจความโลภความโกรธความหลงเพื่ออะไรล่ะเพื่อตัวเรานี่ล่ะ เพื่อตัวเองนี่ล่ะเพื่อความสุขของตัวนะแต่พอหามาได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล่ะมันมีทับถมให้ทุกข์จมลงไปเรื่อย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 ล่ะจนกระทั่งลืมหูลืมตาอ้าปากไม่ได้นั่นน่ะนั่นแหละเรียกว่าขาดทุน มาเกิดได้อย่างขาดทุน มาอย่างมีทุนนะ มาอย่างมีทุนมีทุนเพราะอะไรอัตภาพร่างกายนี้ได้จากก้อนบุญก้อนกุศลเป็นทุนที่เจ้าของทำมาแล้วทั้งนั้นนะในชาติอดีตนั่นนะบุพเพจกตาปุญญาตาสร้างมาแล้วทั้งนั้นนะพอไม่มามาพบชาตินี้นะมีความลุ่มความหลงไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในศาสนาธรรมคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไซละ ไม่สนใจละพอไม่สนใจนะนั่นแหละก้อนบุญก้อนนั้นนะก็ขาดทุนหมดกันไปหมดกันไปหมดกันไป เปรียบเสมือนเนื้อไม่พอเกลือเน่าไปเน่าไปค่อยเน่าไปเรื่อยเน่าไปเรื่อยมันคืบคลานไปเรื่อยคืบคลานไปเรื่อยหมายถึงตายทิ้งเปล่าๆนะนั่นแหละก้อนคือก้อนเนื้อที่ไม่พอเกลือความดีไม่พอตัวความดีไม่พอหัวใจของตัว เรียกว่าเนื้อไม่พอเกลือมันจะค่อยเน่าเข้าไปเรื่อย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 ค่อยกินเข้าไปจะเน่าไปจนทั้งหัวใจเข้าไปหัวใจเข้าไป นั่นแหละประเทศปะทะปรมะสอนไม่ได้นะประเภทนี้สอนไม่ได้ละเป็นประเภทขยะเปียกสอนไม่ได้ มันจะเป็นทิ้งอยู่กับโลกกับสงสารไปเฉยๆละนั่นละค้าขาดทุนแต่ถ้าเรามีเนตต่อบุญต่อกุศลในเมื่อเกิดมาแล้วอัตภาพร่างกายนี้ละสมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์แบบด้วยเหตุใดทุกขังอนิจจังอนัตตาก็อยู่ในนี้นะความเจ็บความปวดความเจ็บแสบปวดร้อนอยู่ในนี้นะ ความกังวลกระวายต่อโลกต่อสงสารอยู่ในนี้หมดความสุขความทุกข์ทั้งกายทั้งใจอยู่ในนี้หมดแล้วความชราความค่าอยู่นี่นี่แหละมันเต็มมันประกอบไปด้วยธรรมมันเต็มเปี่ยมไปด้วยธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประกาศไว้อย่างชัดเจนนะไม่เบื่อให้มันรู้ไปถ้ามองดูไม่เบื่อให้มันรู้ไปจะติดพันอยู่ในก้อนกายนี้ก็ให้ติดไปเพราะติดไปแล้วมันเป็นอะไรบัดสุดท้ายมาแล้วได้รับความโศกเศร้าโศกาอาดูรนั่นแหละทุกข์มันคาดคอไว้คาดคอไว้นะจะอยู่อย่างไรล่ะที่นะ อยู่ด้วยศีลด้วยธรรมอยู่ด้วยคุณงามความดีนั่นนั่นแหละสมคุณค่าชีวิตที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตที่ยิ่งใหญ่เกิดมาแล้วได้รับความยิ่งใหญ่ก็คือหัวใจธรรม ก็คือหัวใจทานศีลภาวนานั่นเรียกหัวใจธรรม ถ้าเกิดไม่มีสิ่งเหล่านี้ละเป็นผู้ไร้ประโยชน์ในในทีเดียวละเป็นเรียกว่าเราว่าเป็นบุคคลที่ไม่รักตัวเอง คอยจะทับถมแต่สิ่งสกปรกโสโครกเข้าอยู่กับจิตกับใจนะนั่นนะเกิดมาเสียชาติเกิดเปล่าๆนะเอาละรับพร